คุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวของพรรคเพื่อไทย ได้ปราศัยแถลงวิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของพรรคเพื่อไทย หากว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ถ้านับปีนี้ก็ไปอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำของผู้ใช้แรงงาน จะได้วันละ หกร้อย บาท ถ้านักศึกษาที่จบปริญญาตรีเป็นบัณฑิต จะได้ค่าจ้างเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท จากปัจจุบันค่าแรงขั้นต่ำสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท ที่ชาวจังหวัดระยองได้อยู่ในขณะนี้สูงสุด แล้วก็ค่าจ้างก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่ข้อถกเถียงกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนว่า ถ้าได้ค่าแรง หกร้อย ก็ดีสินะครับ อยากให้ได้วันพรุ่งนี้เลย เผลอๆอยากให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลวันนี้พรุ่งนี้เลยจะได้ค่าแรง หกร้อย คนจบใหม่มาปั๊บมีงานทำได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็มีฝ่ายที่ อยากอยากจะให้เป็นไปอย่างที่มีการแถลง แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีข้อคำถามเกิดขึ้นตัวโตๆครับ ว่าทำได้หรือ ไอ้นี่แหละคนที่ตั้งคำถามที่สองนี่แหละจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องค้นหาความจริง ต้องเกิดข้อสงสัย เกิดข้อซักถามทำได้ไหมทำอย่างไร เหมือนกับที่นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลว่าเพื่อไทยเขาจะจ่ายค่าแรงวันละหกร้อย บัณฑิต สองหมื่นห้าพัน คำถามแรกที่พลเอกประยุทธ์ถามกลับก็คือว่าเอาเงินมาจากไหน วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งเพื่อไทยแม้กระทั่งคุณโทนี่คุณพ่อ ก็บอกว่าคุณทักษิณคิด ลูกสาวทำเนี่ยพ่อคิดลูกทำเนี่ย ก็บอกว่าไม่ได้เอาเงินงบประมาณ ถ้าไม่เอาเงินงบประมาณเอาเงินไหนมาจ่ายค่าแรงอย่างที่ว่านี้ จริงๆจะบอกว่าไม่ใช่เงินงบประมาณอย่างเดียวไม่ใช่นะครับส่วนหนึ่งเป็นเงินงบประมาณครับ ส่วนที่สองเป็นเรื่องของเอกชนนายจ้างเป็นคนต้องจ่ายใช่รัฐไม่ต้องจ่ายในส่วนนี้ แต่ว่าที่ผมบอกว่าต้องเป็นงบประมาณจะต้องนำมาจ่ายก็คือจ่ายใครครับ ข้าราชการไงครับ ลูกจ้างของรัฐนะ พนักงานเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลาย ถ้าขึ้น สองหมื่นห้าพัน รัฐก็ต้องตั้งงบประมาณไว้จ่ายในส่วนของคนของรัฐด้วยเพราะมันไม่ใช่เฉพาะแต่ภาคเอกชน เพราะฉะนั้นแนวคิดหกร้อยบาทกับ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ดีไหม ก็ต้องบอกว่าดีไม่มีใครไม่อยากได้อะครับ คำถามว่าแล้วจะทำได้ไหม นั่นคือโจทย์ข้อใหญ่ และจะถามว่าจะทำได้เมื่อไหร่เขาบอกว่าให้เป็นรัฐบาลก่อน ถ้าเลือกตั้งปี มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วได้เป็นรัฐบาล แล้วถัดไปอีกปีที่สี่เลยนะ ก็คือไปโน่นละครับ ไปเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นน่ะ ถึงจะทำเรื่องนี้ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วทำไมไม่ทำตอนนี้ล่ะ ถ้าเป็นรัฐบาลปั๊บทำเลยไหม ปีหกหกขึ้นไปปีหกเจ็ด หกแปด หกเก้าไล่ไปไหมบอกไม่ทำปีเจ็ดสิบ ถามว่าทำไมต้องไปทำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือคำถามที่เมื่อวานไม่ได้พูดและวันนี้ คุณอุ๊งอิ๊งคุณหมอพรหมินทร์นะครับทีมงานของพรรคเพื่อไทยก็มาตั้งโต๊ะแถลงอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงกันที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่พูดไปเมื่อวานนี้ หมายความว่าอย่างไร วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งนะครับกับคุณหมอพรหมินทร์แล้วก็คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ก็ได้ตั้งประเด็นว่า หกร้อยบาทประเทศได้อะไรประชาชนได้อะไร ในในการแถลงข่าวเนี่ยหกร้อยบาทประเทศได้อะไรประชาชนได้อะไร โดยละที่ไม่พูดถึงเรื่องของ สองหมื่นห้าพัน บาทของบัณฑิต คุณแพทองธารบอกว่าวิสัยทัศน์ปี เจ็ดสิบ ที่แถลงไปเมื่อวานนี้ทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างซึ่งประเด็นขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทเป็นหนึ่งในนั้น ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ยังทำไม่ได้ ถ้าทำตอนนี้เดือดร้อนแน่ ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เราจะต้องบริหารประเทศไปก่อนให้เศรษฐกิจมันโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางบางปีอาจจะมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปก็ได้ แต่ถัวเฉลี่ยแล้วที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ พอเป็นไปได้อย่างนี้ปั๊บในปี เจ็ดสิบ เนี่ยขึ้นเงินเดือนได้เลย หกร้อยบาทต่อวัน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนสำหรับ ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ยอมรับว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้อ้างว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีให้เป็นรัฐบาลก่อนปีที่สี่ของการเป็นรัฐบาลปี เจ็ดสิบ จะทำได้ คำถามก็คือว่าแล้วจะทำได้ไหมอ่ะ จะทำได้ไหมเราย้อนกลับไปดูเนี่ยครับ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หน่วยงานของรัฐสองหน่วยนี้ครับ หรือแม้กระทั่งรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเขาก็จะประมาณการรายรับรายจ่ายเขาจะประมาณการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในแต่ละปี เขาก็จะมีปัจจัยบวกปัจจัยลบ ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจปีนี้เราตั้งเป้าสมมติปีหกหกเนี่ยตั้งเป้าว่าเศรษฐกิจโต สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะโตจากเหตุปัจจัยอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ การส่งออกการค้าขายการบริโภคในประเทศการลงทุนจะทำให้เศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ และปัจจัยเสี่ยงล่ะที่จะทำให้มันไม่โต ห้าเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวปัญหาการแพร่ระบาดของโรคที่ยังไม่จบไม่สิ้น หรือปัญหาอื่นๆมันก็เป็นมีปัจจัยลบมันก็มีปัจจัยเสี่ยง พอถึงเวลาดำเนินการไปผ่านมาครึ่งปีมันไม่ได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้ พอไม่ได้ปั๊บปรับเป้าไหมปรับ ปรับกันเป็นไตรมาสเลย นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ใช่ว่ารัฐบาลชุดอดีตก็เป็นอย่างนี้อนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตั้งเป้าว่าเจ็ดสิบจะได้เท่านี้ และถ้ามันไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้มันก็จะมีเหตุผลมาแก้ตัวใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่มันได้ไปแล้วคืออะไรครับ คะแนนนะ ได้คะแนนแล้วครับ ถ้าคนเลือกเนี่ยเขาเชื่อเนี่ยได้คะแนนแล้วแต่พอถึงเวลาทำไม่ได้ ก็มันจะมีข้ออ้างมาเหตุผลว่ามันทำไม่ได้ รัฐบาลนโยบายของพรรคการเมืองที่หาเสียงที่ผ่านๆมาก็มีหลายเรื่องที่ทำไม่ได้ก็มีอ้างเหตุผล แต่ว่าเอาคะแนนชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เลือกฉันสี่เลือกผมสี่ผู้สูงอายุจะได้ สามพัน บาท นะครับชาวบ้านก็หลงเลือกไปแล้วถึงเวลาได้ไหมไม่ได้ถามว่าทำไมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ เป็นรัฐบาลแล้วทำได้ไหม นั่นก็คำถามตัวโตๆต่อไปเหมือนกันมันจึงต้องตั้งคำถาม วันนี้เนี่ยจะพูดอย่างไรก็ได้ มีคนพร้อมที่จะเชื่อโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลย กับสองก็คือว่าพูดปั๊บมีคนตั้งคำถามเลยว่าเอาเงินมาจากไหน อย่าบอกนะว่าไม่ใช้งบประมาณเลยใช้ครับ ทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนครู เจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมด ที่รับมาเป็นข้าราชการก็ต้องเข้า สองหมื่นห้าพัน ลูกจ้างพนักงานก็ต้องหกร้อยบาทต่อวัน จริงไหมครับมันก็ต้องใช้งบประมาณอยู่ดี และทุกวันนี้งบประมาณต้องกู้ปิดหีบงบประมาณในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยประมาณราวหกแสนล้านเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายแล้วมันมีมันมีระเบียบวินัยการเงินการคลังคุมไว้ด้วยนะค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเนี่ยไม่งั้นมันตั้งจ่ายเงินเดือนกันหมดอ่ะ เขาตั้งไว้ต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าจะตั้งจ้างคนมาแล้วก็จ่ายเงินเดือนเงินสูงๆอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับกฎหมายมันคุมอยู่นะระเบียบวินัยการเงินการคลังนะครับ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าเมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งว่าอย่างไรเนี่ยแถลงนโยบายว่าอย่างไรเนี่ยนะครับซึ่งคือทั้งหมดสิบข้อนะสิบนโยบาย นะครับ แต่ว่า ถ้าดูปลีกย่อยลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันมีมากกว่าสิบนโยบายสิบมากกว่าสิบเรื่อง เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจนี่ก็อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะมีซอฟต์พาวเวอร์มีเรื่องของอาหารนักออกแบบดีไซเนอร์แฟชั่นนักร้องนักแต่งเพลงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าซอฟต์พาวเวอร์ก็รัฐบาลนี้ก็ทำอยู่เนาะ ก็ทำทำแล้วก็ทำดูเหมือนจะเป็นนโยบายหลักด้วยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ถามว่าอุ๊งอิ๊งมาทำซอฟต์พาวเวอร์มีอะไรต่างกันที่ที่ทำอยู่ในขณะนี้ไหม นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนี่แหละเรื่องค่าแรงที่พูดไว้เดี๋ยวจะลงลึกในรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าใครได้ใครเสียจากนโยบายนี้ นะครับพรรคเพื่อไทยจะล้างหนี้จนหมดล้างหนี้ครับ ไม่ใช่แก้หนี้นะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความสามารถแค่เพียงแก้หนี้ แก้ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ต้องยอมรับก็จัดมหกรรมแก้หนี้ สัญจรทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนี่ยังจัดอยู่ แต่เพื่อไทยมานี่เขาเป็นรัฐบาลบอกเขาล้างหนี้ให้เลยไม่ใช่แก้หนี้นะล้างหนี้ฮะ ถามว่าหนี้อะไรที่เขาจะล้างได้มีหนี้อยู่สองก้อนนะ ก้อนที่หนึ่งก็คือหนี้นอกระบบอันนี้ล้างไม่ได้เพราะเป็นหนี้ของภาคเอกชนคุณไปยืมเขาไปกู้เขาเนี่ยแล้วรัฐบาลจะล้างหนี้ของเอกชนให้อันนี้ล้างไม่ได้เอกชนไม่ยอม ถ้าจะให้เอกชนยอมรัฐบาลก็ต้องเอาเงินจำนวนมหาศาลไปจ่ายแทนชาวบ้าน จะมีจ่ายไหม คำตอบเขาก็คือว่า มีจ่ายทำไงจ่ายเขาหาเงินในอากาศได้ คุณโทนี่บอกเราหาเงินในอากาศได้ นะครับ หนี้ก้อนที่สองก็คือหนี้ในระบบครับ หนี้ในระบบก็คืออยู่ในระบบสถาบันการเงินก็แบ่งเป็นสองส่วนอีกส่วนที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นหนี้กับธนาคารของรัฐออมสินธกสอาคารสงเคราะห์ เอส เอ็ม อี แบงก์อิสลามแบงก์ นะครับอะไรพวกนี้เป็นต้น ถ้าบอกว่าใครเป็นหนี้อยู่ไม่จ่าย รัฐบาลจะล้างหนี้ให้ก็รัฐบาลก็ต้องตั้งงบประมาณมาจ่ายให้กับธนาคารเหล่านี้แทน ทีนี้ประกาศอย่างนี้เนี่ยคนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ย เลือกให้เป็นรัฐบาลบอกงั้นชักดาบ ยังไม่ต้องจ่ายเลยรัฐบาลมาแล้วจะล้างหนี้ให้ใช่หรือเปล่าครับ ต้องพูดให้ชัดอย่าให้กำกวมนะคำว่าล้างหนี้เนี่ยนะ นี่ตั้งแต่เขา โหวตเลือกโหวตกันในสภาเรื่องหนี้กยศว่าไม่มีดอกเบี้ยนะ วันนี้คนชักดาบเยอะแล้วเนี่ยรอกฎหมายมีผลนี่สวบอกว่าไม่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังต้องจ่ายอยู่ เห็นไหม นะครับล้างหนี้ล้างหนี้ล้างหนี้อะไรเอาเงินที่ไหนมาล้าง อันนี้มันต้องใช้เงินละใช้เป็นหนี้เงินก็ต้องใช้เงินล้าง เกษตรกร เกษตรกรนี้ก็บอกว่าจะนำเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ Agritech มาใช้ในเทคโนโลยีมาใช้ เอ ไอ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้รัฐบาลนี้ก็ใช้อยู่เยอะนะ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ไป นั่งรถเกี่ยวข้าวที่เชียงรายใช่ไหมครับ ทำน้อยได้มากนี่ตรงกันหมดเลยครับทำน้อยได้มาก ทำยี่สิบได้แปดสิบ ไม่ใช่ทำแปดสิบได้ยี่สิบวันนี้ต้องทำยี่สิบได้แปดสิบอันนี้เขาก็พูดตรงกันนะครับเพิ่มผลผลิต นโยบายด้านการท่องเที่ยวเพิ่มนักท่องเที่ยวให้มีรายได้สามล้านล้านบาทต่อปีนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เขาทำมามาตลอดอยู่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยไม่มีโควิดตอนนั้นเนี่ย สี่สิบล้านคนนะ นักท่องเที่ยวนะเข้ามาสี่สิบล้านพอเจอโควิดปั๊บหกสาม หกสี่ หกห้ามาเนี่ย นะครับเหลือไม่ถึงล้านนี่มาปีหกห้าเนี่ยเพิ่งจะได้วันที่สิบธันวาคมเนี้ย จะครบสิบล้านคน สองปีที่ผ่านมาเนี่ย เหลือไม่ถึงล้าน อ่านี่นโยบายการท่องเที่ยวสาธารณสุข หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าสามสิบบาทรักษาทุกโรคจะอัปเกรดขึ้นมารักษาได้ทั่วประเทศ ในที่ประกาศไว้นะ และถามรัฐบาลชุดนี้ทำไมไม่ทำเอ้าเขาทำแล้วไปดูคุณอนุทินเขาก็ทำแล้วเนี่ย ตอนนี้ใครมีบัตรสามสิบบาทก็รักษาได้ทั่วประเทศแต่เขาให้รักษาในขั้นทุติยภูมิขั้นปฐมภูมิโทษทีขั้นปฐมภูมินี่รักษาได้ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเดินทางไปไหนมีบัตรทองเข้าที่ไหนก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นต้นแต่พอขั้นต่อมาที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาลจะต้องมีประวัติผู้ป่วยเนี่ยอันนี้ให้มีใบส่งตัวแล้วก็ไปรักษาได้ทั่วประเทศเหมือนกัน เจ็บป่วยฉุกเฉินยูเซฟเข้าที่ไหนก็ได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนใช้บัตรประชาชนใบเดียวเหมือนกัน มันแปลกตรงไหนนะที่ประกาศอยู่ตรงนี้คำถามตรงนี้นะว่ามันแปลกตรงไหน นะครับ เจ็บป่วยติดเตียงไม่มีแพมเพิร์สนี่เขาแจกให้วันละสามชิ้นนะ นะครับ อันนี้ที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้ นโยบายด้านการศึกษาอันนี้น่าสนใจครับ บอกว่าจะมีโรงเรียนสองภาษาในทุกท้องถิ่นสอนทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน อันนี้ถ้าทำได้เนี่ยปรบมือเลยครับ ถ้าทำได้ปรบมือเลย นะครับเพราะว่ามันต้องทำให้ เด็กในท้องถิ่นได้มีการศึกษาที่เท่าเทียมกับคนในเมืองหลวงได้บ้าง คราวนี้ไม่ได้บอกว่าจะแจกแท็บเล็ตนะแต่ว่าจะทำโรงเรียนสองภาษาในทุกท้องถิ่นนะครับซึ่งสอนภาษาต่างประเทศทั้งอังกฤษและภาษาจีน นโยบายยาเสพติด เพื่อไทยมาแล้วยาเสพติดต้องหมดไป นะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจะถูกแก้ทั้งระบบทั่วประเทศ อันนี้น่าสนใจครับ เพราะเขาไปลงรายละเอียดบอกว่าเพื่อไทยป้องกันน้ำทะเลหนุนไม่ให้ท่วมกรุงเทพ ด้วยการถมทะเล ด้านบางขุนเทียนจนถึงสมุทรปราการสมุทรสาคร และพอถมแล้วจะเกิดแผ่นดินงอกขึ้นมาจำนวนมาก ซึ่งนอกจากป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพได้แล้วยังลดความแออัดของกรุงเทพ ที่สำคัญก็คือยังสามารถเอาที่ดินงอกนี้มาทำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมดึงดูดรายได้จากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยครับ เนี่ยผมให้คุณผู้ชมดูทะเลบางขุนเทียนนะที่เห็นหลักกิโลที่จมทะเลอยู่ที่อยู่ในทะเลนะนั่นคือหลักกิโลนะ และบัดนี้เป็นทะเลแล้วครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะถมทะเลบางขุนเทียนทำให้เกิดแผ่นดินงอกตั้งแต่กรุงเทพไปสมุทรปราการไปถึงสมุทรสาครถมทะเลครับ คำถามว่าถมทะเลเนี่ยง่ายไหม ไอ้ถมไม่ยากหรอก สิงคโปร์เขาก็ถมสร้างสนามบินซางยีที่สิงคโปร์นั่นก็ถมอ่ะนะ ก็ซื้อดินซื้อทรายจากอินโดนีเซียมาถมและสร้างสนามบินอ่ะนะเขาเกาะเล็กๆของเราจะถมทะเลบางขุนเทียนถมได้ไหม คุณผู้ชมต้องช่วยคิดนะเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันมันมันใช่โจทย์ยากไม่ใช่โจทย์ง่ายครับเรื่องนี้นะครับ เราถมที่หนึ่งเราทำที่ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งที่หนึ่ง เรารักษาพื้นดินเอาไว้ได้แล้วมันก็จะไปกัดเซาะอีกที่หนึ่ง ป้องกันตรงนี้จะพังตรงโน้น ป้องกันตรงโน้นจะพังตรงนั้น ใครที่อยู่ชายทะเลเห็นปัญหานี้กันมาโดยตลอด เพราะการถมทะเลบางขุนเทียน คิดได้คิดใหญ่อันนี้ก็เรียกว่าคิดใหญ่ทำเป็น ก็ทำได้ครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องงบประมาณนะแต่สิ่งแวดล้อมผลกระทบ ชั่วชีวิตเราจะเห็นเรื่องนี้ไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่จะต้องเป็นข้อถกเถียงเพียงแต่ว่าเรื่องหกร้อยมันดังกว่าสร้างรถไฟรางคู่ในทุกเส้นทางทำให้รถไฟวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียงรายเชียงของมุกดาหารนครพนมภูเก็ต ตั๋วร่วมในกรุงเทพรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายให้ท่านผู้ว่าชัชชาติทำให้ที ยี่สิบบาทตอนนี้สายสีเขียวยังไม่จบเลย นะครับชาวบ้านส่วนหนึ่งยังนั่งฟรีไอ้ที่นั่งฟรีมันไม่มีของฟรีมันจะต้องจ่าย มันก็ต้องเอาภาษีของคนกรุงเทพก็ต้องเอาไปจ่ายคนที่นั่งฟรีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม่จบนะสายสีเขียว นะครับ โครงการรถไฟรางคู่เนี่ย รัฐบาลชุดนี้เขาก็ทำอยู่นะ ทำรถไฟรางคู่เนี่ย นะครับที่เขาทำกันอยู่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเนี่ยมีการขยายช่องทางการจราจรรวมไปแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณใน หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ทำถนนเพื่อการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยสิบห้า โครงการ แปดร้อยหนึ่ง กิโลเมตร มีมอเตอร์เวย์อีก สองร้อยหกสิบจุดศูนย์สองเจ็ด กิโลเมตร พัฒนาระบบรถไฟฟ้าทำให้มีโครงข่ายพร้อมบริการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร เปิดให้บริการไปแล้วหลายสีด้วยกันนะครับ หกสี เก้า เส้นทาง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร สร้างรถไฟทางคู่ เก้า โครงการเพิ่มทางคู่เป็น สองพันสามร้อย สองพันสาม กิโลเมตร นะครับจากที่เรามีรางอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รถไฟความเร็วสูง นะครับที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ สอง เส้นทางเพิ่มขีดความสามารถท่าอากาศยาน นะครับคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปี เจ็ดสิบ วิสัยทัศน์จะทำให้สนามบินสุวรรณภูมิรับผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อย นี่เขาร้อยหนึ่งล้านคนต่อปี นี่ที่ที่ที่ดำเนินการอยู่แล้วตอนนี้ที่ทำอยู่แล้วเนี่ย ขนส่งทางน้ำเพิ่มจาก สามร้อย ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านตันท่าเรือแหลมฉบังมีตู้สินค้ามาเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกเพิ่มศักยภาพ ด้านนโยบายด้านพลังงานถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟลดลงทันที อันนี้ผมว่าทำได้เลยนะค่าน้ำมันค่าแก๊สลดลงทันที อันนี้ทำได้ แต่มันที่มันลดลงเนี่ยต้องเอาเงินไปชดเชยอะครับ เพราะแก๊สน้ำมันเนี่ยในประเทศมีจริงแต่ไม่พอก็ต้องซื้อซื้อมาในราคาสูง ทีนี้เราจะซื้อมาซื้อของแพงมาขายถูกรัฐบาลก็ต้องเอาเงินเข้าไปชดเชย ถ้าไม่เอาเงินไปชดเชยก็ลดภาษีอย่างรัฐบาลชุดนี้เขาลดภาษีดีเซลลิตรละห้าบาทวันนี้ขนาดลดลิตรละห้าบาทแล้วน้ำมันยังสามสิบสี่อยู่ ยังไม่เกินสามสิบห้ายังสามสิบห้าอยู่อะ พอเป็นรัฐบาลปั๊บ พลังงานลดเลย ทำไงครับก็ต้องเอาเงินไปอุดหนุน เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ก็ทำได้ครับ